อมดมเอาดอกเกสรนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับสนุนไปเบิ่งป่าบวบจ้าพี่น้องเนาะ ป่าบวบที่เคยทายมาลงเทื่อนึงล่ะค่ะเนาะ นะคะว่ามื้อนี้เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ยังเหลือ สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พาชมสวนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นมังกรนะพี่น้องเนาะดอกมังกรจ้าเก็บมาฝากนะคะ สวยงามมากเลยเนาะจ้าเนาะ ยายนางก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยค่ะดอกมังกรดอกกระยายยังสีนะคะเนาะกัน นะคะ ดอกมังกรนะคะพี่นี่อยู่ในน้ำกันกับต้นวาสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะอันนี้เป็นดอกมังกร สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พาชมสวนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นมังกรนะพี่น้องเนาะดอกมังกรจ้าบรรยากาศไปค่ะย่างไว้อีกต่ออีกหม่องนึงค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพุ่นละค่ะไปสวนทางพุ่นเลยนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็บ้านพี่สาวยายนางเองเนาะค่ะเนาะแล้วค่ะ เนาะเข้าสวนแล้วก็ ไปให้ทั่วเลยนะคะเนาะ ชมสวนโตนะคะพี่น้องอันนี้ก็ชมสวยๆงามๆของดอกมังกร นะคะพี่น้องแล้วค่ะ เนาะเข้าสวนแล้วก็ ไปให้ทั่วเลยนะคะเนาะ ชมสวนโตนะคะพี่น้องอันนี้ก็ชมสวยๆงามๆของดอกมังกร นะคะพี่น้อง สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พาชมสวนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นมังกรนะพี่น้องเนาะดอกมังกรจ้านี่ค่ะแมงภูได้นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นเอียงเนาะค่ะเนาะ มาดอมดมเอาดอกเกสร นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับเก็บมาฝากนะคะ สวยงามมากเลยเนาะจ้าเนาะ ยายนางก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยค่ะดอกมังกรดอกกระยายยังสีนะคะเนาะกันเก็บสวนหลังบ้านต่อจ้านี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะ สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พาชมสวนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นมังกรนะพี่น้องเนาะดอกมังกรจ้าสนุนกันเด้อพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะ คอยสนับสนุนกันไปจ้า สนุนกันเด้อพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะ คอยสนับสนุนกันไปจ้า ไถดำหมดละค่ะอันนี้ก็จะเป็นไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะจะได้มีหญ้ามีหยังกินเนาะค่ะเนาะ นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศแม่ค่ะพี่น้องเนาะ ดอกมังกรดอกแก้วมังกรจ้าพี่น้องจ้า เนาะยายนางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะไปกันเลยจ้าเดินไปเลยจ้าพี่น้องพุ่น ไปอีกฝากหนึ่งนะคะเนาะ อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้องไปชมจ้า ยังบ่ทันได้มีหน่วยจ้ะพี่น้องจ้ายังไม่ออกลูกนะคะ ยังเป็นดอกอยู่นะคะเนาะพี่น้องนั่นนะคะเปิ้นก็เลื่อยพันกันกับต้นวัสนาอยู่ไถดำหมดละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ จะได้มีหญ้ามีหยังกินเนาะค่ะเนาะ นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศไม่สนับสนุนกันเด้อพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะคอยสนับสนุนกันไปจ้า นี่ค่ะแมงภูได้นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นอหย่างเนาะค่ะเนาะ มาดอมดมเอาดอกเกสร นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับสนุนกันเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะคอยสนับสนุนกันไปจ้า ค่ะเนาะ ชม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเด้ออีกจุดหนึ่งก็จะเป็น นะคะ เป็นสวนนะคะ พี่น้องที่เก่านะคะเนาะ ชม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเด้ออีกจุดหนึ่งก็จะเป็น นะคะ เป็นสวนนะคะ พี่น้องที่เก่าสนุนกันเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะคอยสนับสนุนกันไปจ้า บรรยากาศไปค่ะย่างไว้อีกต่ออีกหม่องนึงค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพุ่นละค่ะไปสวนทั้งพุ่นเลยนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็บ้านพี่สาวยายนางเองเนาะค่ะเนาะนะคะเนาะ ชม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเด้ออีกจุดหนึ่งก็จะเป็น นะคะ เป็นสวนนะคะ พี่น้องที่เก่าพี่น้องเนาะ ดอกมังกร ดอกแก้วมังกรจ้าพี่น้องจ้า รับรับชมกันนะคะเนาะ อันนี้ค่ะข้างบวบนะคะเนาะ นะคะสวยๆงามๆ นะคะ เก็บบรรยากาศต้นมะพร้าวต้นหยังก็เก็บมาให้พี่น้องเหลือให้อยู่ให้กินหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ป่าบวบก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไปชมสวยๆงามๆกันเลยค่ะ ของป่าบวบนะคะเนาะนี่ค่ะ เก็บมาฝากนะคะ สวยงามมากเลยเนาะจ้ะเนาะ ยายนางก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยค่ะ ดอกมังกรดอกกระยายยังสีนะคะเนาะกัน พี่น้องได้รับชมหมดแล้วค่ะ พี่น้องเนาะมื้อนี้ นะคะ สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆ นะคะบ้านพี่สาวยายนางข้างกันนั้นก็เป็นบ้านยายนางแล้วก็บ้านพ่อละค่ะ เนาะเข้าสวนแล้วก็ ไปให้ทั่วเลยนะคะ เนาะ ชมสวนโตนะคะ พี่น้องอันนี้ก็ชมสวยๆงามๆของดอกมังกร นะคะ พี่น้องสวนหลังบ้านต่อจ้าอันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะนี่ค่ะแมงภูได้นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นอหย่างเนาะค่ะเนาะ มาดอมดมเอาดอกเกสร นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับสนุนได้รับชมหมดแล้วค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นะคะ สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆสนุนกันเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะ คอยสนับสนุนกันไปจ้า นะคะเนาะ ชม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเด้ออีกจุดหนึ่งก็จะเป็น นะคะ เป็นสวนนะคะ พี่น้องที่เก่านี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ นะคะก็เลยพาพี่น้องมารับชมนะคะเนาะ เก็บความสวยๆงามๆของดอกไม้มาฝากเก็บมาฝากนะคะ สวยงามมากเลยเนาะจ้ะเนาะ ยายนางก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยค่ะ ดอกมังกรดอกกระยายอย่างสีนะคะเนาะกัน นะคะ ดอกมังกรนะคะพี่นี่อยู่นำกันกับต้นวาสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นดอกมังกรสนับสนุนกันเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะ คอยสนับสนุนกันไปจ้า ค่ะ เนาะเข้าสวนแล้วก็ ไปให้ทั่วเลยนะคะเนาะ ชมสวนโตนะคะ พี่น้องอันนี้ก็ชมสวยๆงามๆของดอกมังกร นะคะ พี่น้องนะคะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้อึมครึมเนาะค่ะเนาะ อึมครึมจ้าแต่ว่าก็คงความสวยงามของนี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ นะคะก็เลยพาพี่น้องมารับชมนะคะเนาะ เก็บความสวยๆงามๆของดอกไม้มาฝากค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนบวบนะคะ ก็บรรยากาศหลังบ้านจ้าพี่น้อง พี่น้องเนาะ ดอกมังกร ดอกแก้วมังกรจ้าพี่น้องจ้า นะคะเนาะ ชม ตรงนี้เสร็จแล้วก็จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเด้ออีกจุดหนึ่งก็จะเป็น นะคะ เป็นสวนนะคะ พี่น้องที่เก่าเราได้รับชมมือละค่ะพี่น้องเนาะมือนี้ นะคะ สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆ นะคะ ดอกมังกรนะคะพี่นี่อยู่นำกันกับต้นวาสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นดอกมังกรรับชมกันนะคะเนาะ อันนี้ค่ะข้างบวบนะคะเนาะ นะคะสวยๆงามๆ นะคะ เก็บบรรยากาศต้นมะพร้าวต้นหยังก็เก็บมาให้พี่น้องพี่น้องเนาะ ดอกมังกร ดอกแก้วมังกรจ้าพี่น้องจ้า นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนบวบนะคะ ก็บรรยากาศหลังบ้านจ้าพี่น้อง สวนหลังบ้านต่อจ้าอันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะ สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พาชมสวนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นมังกรนะพี่น้องเนาะดอกมังกรจ้าสวนหลังบ้านต่อจ้าอันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นะนะคะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้อึมครึมเนาะค่ะเนาะ อึมครึมจ้าแต่ว่าก็คงความสวยงามของนี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองเนาะค่ะนี่ค่ะแมงภูได้นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นเอียงเนาะค่ะเนาะ มาดอมดมเอาดอกเกสร นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับสนุนรับชมกันนะคะเนาะ อันนี้ค่ะข้างบวบนะคะเนาะ นะคะสวยๆงามๆ นะคะเก็บบรรยากาศต้นมะพร้าวต้นหยังก็เก็บมาให้พี่น้องยายนางนะคะพี่น้องเนาะ นะคะไปกันเลยจ้าเดินไปเลยจ้าพี่น้องพุ่น ไปอีกฝากหนึ่งนะคะเนาะ อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้องไปชมแล้วค่ะ เนาะเข้าสวนแล้วก็ ไปให้ทั่วเลยนะคะเนาะ ชมสวนโตนะคะพี่น้องอันนี้ก็ชมสวยๆงามๆของดอกมังกร นะคะพี่น้องนะคะบ้านพี่สาวยายนางข้างกันนั้นก็เป็นบ้านยายนางแล้วก็บ้านพ่อไทยดำหมดละค่ะอันนี้ก็จะเป็นไว้จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะจะได้มีหญ้ามีหยังกินเนาะค่ะเนาะ นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศไม่ค่ะนี่ค่ะแมงภูได้นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นเอียงเนาะค่ะเนาะ มาดอมดมเอาดอกเกสร นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการสนับสนุนได้รับชมหมดแล้วค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นะคะ สวยๆงามๆบรรยากาศดีๆบรรยากาศไปค่ะย่างไว้อีกต่ออีกหม่องนึงค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพุ่นละค่ะไปสวนทางพุ่นเลยนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็บ้านพี่สาวยายนางเองเนาะค่ะเนาะ